สวัสดีค่ะ พบกับวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเคยนะคะ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวค่ะ เราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งรอบตัวเรา คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวที่เราสามารถมองเห็นได้ค่ะ สิ่งรอบตัวเรา แบ่งออกเป็น สองประเภท คือ สิ่งมีชีวิต และ สิ่งไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิต คือสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิต แบ่งออกเป็น สองประเภท คือ พืช และ มนุษย์และสัตว์ค่ะ เราไปรับชมวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา รอบๆตัวเรามีสิ่งมีชีวิตมากมาย ได้แก่ พืชและสัตว์ รวมถึงมนุษย์ ซึ่งต้องพึ่งพาอาศัยกัน สิ่งมีชีวิตสามารถแยกออกเป็น สิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช ส้มโอ ชบา กุหลาบ เป็นต้นนะครับ และสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ ลูกไก่ นกแก้ว แมว เป็นต้นนะครับ
ต่อมาเราไปทบทวนสิ่งไม่มีชีวิตกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต ไม่สามารถกินอาหาร ไม่สามารถหายใจ ไม่สามารถเคลื่อนไหว ไม่สามารถเจริญเติบโต และไม่สามารถมีลูกหลานได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต แบ่งออกเป็น สองประเภท คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และ สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เราไปรับชมวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
มาดูสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวเรากันนะครับ รอบตัวเรามีสิ่งไม่มีชีวิตมากมาย แบ่งเป็น สิ่งไม่มีชีวิตตามธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ ภูเขา สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น กระเป๋านักเรียน บ้าน โทรทัศน์ เป็นต้นนะครับ
สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัว เราไปรับชมวิดีโอเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวกันเลยดีกว่านะคะ
สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา มีพ่อ แม่ พี่ น้อง ปู่ ย่า ตา ยาย ต้นมะพร้าว ต้นกล้วย ต้นเข็ม ไก่ เป็ด แมว สุนัข นก ผีเสื้อ จัดเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนโต๊ะ เก้าอี้ จาน ชาม กระเป๋า บ้าน ก้อนดิน แม่น้ำ จัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ
คราวนี้ซิลเดนก็เข้าใจและสามารถแยกสิ่งรอบตัวได้แล้วนะคะ ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิต เราไปทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจกันเลยดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัด ใบงานที่เจ็ด สังเกตภาพที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งถามว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง ซิลเดนก็ดูภาพนะคะ แล้วก็ตอบมาว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น แมวเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ซิลเดนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบตัวไปแล้วนะคะ ซิลเดนลองมองไปรอบๆสิคะ คราวนี้ซิลเดนก็สามารถตอบได้แล้วนะคะ ว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งไหนที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต สำหรับชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น ต้องรอติดตามนะคะ วันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ